เฟซบุ๊กกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเผยแพร่ภาพระหว่างวันที่ 16-20 มกราคม 2566 ทางเจ้าหน้าที่กลุ่มสัตว์ทะเลหายาก ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลาง จังหวัดชุมพร ดำเนินการสำรวจประชากรและตรวจสุขภาพสัตว์ทะเลหายาก โดยวิธี Line transect และ Photo ID บริเวณพื้นที่ชายฝั่งอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผลการปฏิบัติงานพบสัตว์ทะเลหายากจำนวน 2 ชนิด ได้แก่โลมาอิรวดี 1 ฝูง จากการประเมินด้วยสายตา มีจำนวนประชากรประมาณ 2-3 ตัว อยู่บริเวณใกล้เกาะริกัน พฤติกรรมว่ายน้ำเดินทาง อีกชนิดคือโลมาหลังโหนก จากการประเมินด้วยภาพถ่าย Photo ID สามารถจำแนกได้ประมาณ 21 ตัว อยู่รวมกันเป็นฝูง ฝูงละ 2-7 ตัว จำนวน 5 ฝูง พบอยู่บริเวณชายฝั่ง ท่าเรือซีทราน ท่าเรือดอนสัก เกาะแรด เกาะริกัน เกาะหลัก พฤติกรรมภายในฝูงมีการหาอาหารเลี้ยงดูลูก เล่นหยอกล้อและพฤติกรรมสืบพันธุ์ ผลตรวจสุขภาพโลมาพบว่า อัตราการหายใจอยู่ระหว่าง 5-10 ครั้งต่อ 5 นาที คุณภาพการหายใจลึกชัดเจนและปกติ สภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ว่ายน้ำและดำน้ำได้ดี พบรอยฟันบนผิวหนังของโลมาจำนวน 3 ตัว ซึ่งเป็นพฤติกรรมของโลมาในฝูง โดยแผลไม่พบการติดเชื้ออื่น นอกจากนี้ยังพบลูกแรกเกิดจำนวน 1 ตัว มีความสมบูรณ์ ตอบสนองได้ดี ว่ายน้ำและดำน้ำได้ดี